ครับจากปรากฏ ในสื่อโซเชียลนะครับซึ่งตอนนี้เป็นกระแสกำลังวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ซึ่งในโซเชียลเนี่ย ประเด็นนะครับ มีการจับบุหรี่ไฟฟ้าโดยโทรไปหาโดยไม่ให้โทรไปหาผู้ปกครองนะครับแล้วก็มีการ เรียกเงินแล้วก็มีการยึดโทรศัพท์แล้วก็ มีการจ่ายเงินโดยไม่ออกใบเสร็จนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ประมาณ สามถึงสี่ คนนะครับอยู่บริเวณพื้นผิว จราจรลักษณะคล้ายๆตั้งด่านนะครับตั้งด่านจุดตรวจจุดสกัดนะครับ แล้วก็จะมีภาพ เป็นภาพข้อความเป็นภาพนิ่งนะครับ ระบุว่าขออนุญาตนะครับ ระบุว่าโดนจับบุหรี่ไฟฟ้าไม่ถูกหาผู้ปกครองนะครับสรุปสั้นๆนะครับ แล้วก็จ่ายใบเสร็จออกใบเสร็จไม่ชำระเงินแล้วก็มีการแฮชแท็กนะครับหากินกับเด็ก แล้วก็ โพสต์ในลักษณะ ภาพนิ่งเนี่ยสองสามภาพนะครับลูกเราผิดเรายินดียอมรับผิดทำตามกฎหมาย ส่วนมึงนายทำไมไม่ให้ถูก ต้องตามหลักกฎหมายตอบ ซึ่งเวลาโพสต์เนี่ยครับก็ดูจาก ในเพจแล้วเนี่ยประมาณ สิบสี่ ชั่วโมงครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นช่วง กลางคืนช่วงดึกของวันที่ สิบแปด สิงหาคม หกแปด ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งจากกรณีคลิปดังกล่าวเนี่ยทางสภ.คอหงส์นะครับโดยผู้บังคับบัญชาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับได้สั่ง ตรวจสอบคลิปดังกล่าวแล้วได้มีการตั้งกรรมการ สืบสวนข้อเท็จจริงนะครับ ซึ่งผู้ผู้บังคับบัญชาเนี่ย มีความห่วงใยนะครับแล้วก็พร้อมที่จะให้ความเป็นธรรมสำหรับ ทั้งสองฝ่ายนะครับ แล้วก็หากมีความการกระทำความผิดดังกล่าวเกิดขึ้นจริงนะครับก็พร้อมที่จะบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดต่อไปครับ